สวัสดีครับ ผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอย คลิปนี้จะมาพูดถึงในกรณีนะครับถ้า Bitcoin เนี่ยจะร่วงลงมาเนี่ยมี scenario มี option ไหนบ้างนะครับที่ Bitcoin นั้นเนี่ยจะสามารถที่จะย่อตัวต่ำลงมาได้นะครับ ก็เช่นเคยนะครับคลิปนี้ไม่ใช่คำแนะนำทางด้านการเงินหรือว่าทางด้านการลงทุนนะครับก็เป็นเพียงข้อมูลเบื้องต้นนะที่เอามาแชร์เพื่อนๆนะเพื่อจะสามารถไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้จากตรงนี้นะครับ ตัว Bitcoin เองนั้นเนี่ยตอนที่ผมทำคลิปอยู่นี้เนี่ยราคาที่ประมาณ 42,600 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ BTC นะครับซึ่งสิ่งหนึ่งที่เราจะสังเกตเห็นนะครับตัว Bitcoin ตั้งแต่ช่วงต้นปี 2023 เป็นต้นมานั้นเนี่ย ถ้าเราจะพิจารณานะครับที่ตัวเส้นสีขาวคือเส้น 8 weekly moving average นะครับแล้วก็เส้น สี เขียวแล้วก็สีแดงนั้นเนี่ยก็คือเส้น EMA 21 EMA แล้วก็ 20 SMA นะครับเส้น 20 weekly moving average แล้วก็เส้น 21 EMA นะครับ จะสังเกตเห็นนะว่าตั้งแต่ช่วงต้นปี 2023 เป็นต้นมานั้นเนี่ย pattern นะของราคานะของตัว Bitcoin เนี่ยจะ วิ่งขึ้นไปแล้วกลับลงมา test นะครับที่ สองเส้นนี้อยู่บ่อยๆนะครับจะสังเกตเห็นในช่วงต้นปี 2023 นะพุ่งขึ้นไปนะทะลุเส้น 8 weekly moving average นะครับแล้วก็ทะลุ แนวต้านที่เส้น 20 weekly moving average นะครับจากนั้น กลับลงมา test นะแล้วก็หลุดนะที่เส้น 8 weekly moving average แล้วก็กลับลงมา test นะที่เส้น 20 weekly moving average นะครับ แล้วก็ในช่วงประมาณเดือนมีนาคมปี 2020 นะครับ หลังจากที่กลับลงมา test นะที่เส้น 20 weekly moving average เนี่ย ก็สามารถที่จะทะลุนะครับ ขึ้นไปได้นะทะลุเหนือเส้น 8 weekly EMA ได้นะครับ กลับลงมา test ที่เส้น 8 weekly EMA SMA นะครับแล้วก็ กลับลงมาแตะนะครับที่เส้น 20 weekly moving average นะครับ เกิดขึ้นแบบนี้อีกครั้งหนึ่งนะในช่วงประมาณกลางปี 2023 นะครับ ทะลุเส้น 8 weekly moving average นะครับ กลับลงมา test นะแล้วก็ หลุดนะครับที่แนว รับนะที่เส้น 20 weekly moving average ลงมานะในช่วง quarter ที่ 3 ปี 2023 นะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในช่วง quarter ที่ 3 ของทุกๆปีเนี่ยจะสังเกตเห็นด้วยนะว่าตัว S&P 500 เองเนี่ยก็จะย่อตัวต่ำลงมานะครับแล้วก็นั่นก็เรียกว่าเป็นส่งผลกระทบนะมาถึงตัว Bitcoin นะที่ทำให้ช่วงเวลาใน quarter ที่ 3 ของในแต่ละปีนะที่ค่าเฉลี่ยแล้วนั้นเนี่ย S&P 500 จะชอบย่อตัวต่ำลงมาในช่วงนั้นเนี่ยก็ทำให้ตัว Bitcoin นะครับทะลุนะครับที่ เส้น 20 weekly moving average ลงมานะครับแล้วก็ทำซ้ำอีกทีหนึ่งนะก็ ในช่วงประมาณเดือนกันยายนปี 2023 นะครับอยู่เหนือทะลุขึ้นไปเหนือเส้น ตัว 8 weekly moving average นะครับตอนนี้เนี่ยก็เรียกว่ากลับมา test อยู่นะที่เส้น 8 weekly moving average นะต้องมาลุ้นกันนะว่าจะหลุดนะครับเส้น 8 weekly moving average ลงมาหรือเปล่านะครับซึ่งถ้าปิดแท่งเทียนอยู่ต่ำนะก็เส้นสีขาวตรงนี้นั่นเนี่ยก็มีความเป็นไปได้นะครับที่จะหลุดมาจนถึงเส้น 20 weekly moving average ตรงนี้ลงมาได้เลยนะครับที่เส้นปัจจุบันที่เส้น 8 weekly moving average เส้นสีขาวตรงนี้ ตอนนี้เนี่ยราคา Bitcoin จะอยู่ที่ระดับประมาณ 42,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ BTC นะครับส่วนเส้น 21 EMA เนี่ยปัจจุบันราคาอยู่ที่ประมาณสัก 36,500 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ BTC นะครับแล้วก็เส้น 20 weekly moving average เนี่ยราคาอยู่ที่ประมาณสัก เกือบ 35,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ BTC นะครับ แล้วก็การขึ้นลงแล้วก็กลับมา test แบบนี้ค่อนข้างใช้เวลาเหมือนกันนะครับอย่างที่เคยเกิดขึ้นในปีต้นปี 2023 เนี่ยจากจุดนะที่ทะลุนะครับเส้น 8 weekly moving average นะครับจน มาถึงจุดที่กลับลงมา test เส้น 20 weekly moving average เนี่ยใช้เวลาประมาณสัก 2 เดือนเลยนะ 63 วันนะครับในช่วงต้นปีนะครับแล้วก็ในช่วงกลางปีนะจากจุดที่ทะลุเส้น 8 weekly moving average จนกลับมา test อีกรอบหนึ่งนั้นเนี่ยใช้เวลา 84 วันนะครับใช้เวลาประมาณสัก 90 วันนะ 3 เดือนเลยนะครับ แล้วก็อีกครั้งหนึ่งนะตั้งแต่ช่วงที่ทะลุเส้น 8 weekly moving average นะครับแล้วก็หลุด นะครับเส้น 20 weekly moving average จนทำจุดต่ำสุดนั้นเนี่ยใช้เวลาประมาณสัก 3 เดือนเหมือนกันนะครับ ตอนนี้เองนะเนี่ยตั้งแต่ช่วงเดือนกันยายนปี 2023 นะครับช่วงที่ทะลุนะครับเส้น 8 weekly moving average นะครับจนมาถึงปัจจุบันนั้นเนี่ยใช้เวลา 112 วันแล้วนะเลย 3 เดือนมา 3 เดือนกว่าๆนิดๆมาแล้วนะครับซึ่งก็เป็นช่วงเวลาที่นานนะครับกว่าทุกรอบนะที่ผ่านมานะครับสิ่งหนึ่งที่อาจจะทำให้ช่วงนี้นั่นเนี่ย ใช้เวลานานกว่านั่นเนี่ยยังโฮอยู่ที่ตรงนี้ได้นั่นเนี่ยเพราะว่าอาจจะมีในเรื่องของข่าว Bitcoin Spot ETF นั่นเนี่ยเข้ามา ช่วยด้วยก็เป็นได้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดเราจะลองพิจารณานะครับในภาพกว้างอีกภาพหนึ่งนะถ้าเราจะพิจารณากับเส้นค่าเฉลี่ยราคา Bitcoin 100 สัปดาห์ที่ผ่านมาหรือว่าเส้น 100 weekly moving average นะครับในรอบ2 cycle ที่ผ่านมานั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งนะที่เราเห็นคล้ายๆกันนั้นเนี่ยก็คือว่าในช่วง cycle ปี 2015 นั้นเนี่ยจะสังเกตเห็นนะว่า Bitcoin เนี่ยอยู่ต่ำนะกว่าเส้น 100 weekly moving average นะครับใช้เวลานะครับที่อยู่ต่ำกว่าเส้น 100 weekly moving average เนี่ยประมาณ 1 ปีนิดๆเลยนะประมาณ 371 วันนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย Bitcoin สามารถที่ทะลุนะครับเส้น 100 weekly moving average ขึ้นไปได้แต่สุดท้ายก็กลับมา test นะครับตั้งแต่จุดที่ทะลุไปได้จนกลับมา test เนี่ยใช้เวลาประมาณสัก 2 เดือนนะ63 วันนะครับ นั่นก็คือ pattern ที่เกิดขึ้นในช่วง cycle ปี 2015 16 นะครับ แล้วก็ cycle ในปี 2019 แล้วก็ปี 2020 นั้นเนี่ย Bitcoin อยู่ต่ำนะกว่าเส้น 100 weekly moving average นั้นเนี่ยใช้เวลาประมาณสัก 175 วันนะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็อยู่เหนือนะครับทะลุเส้น 100 weekly moving average ขึ้นไปนะ ใช้เวลาแล้วก็กลับมา test นะครับใช้เวลากลับมา test เนี่ยประมาณ 154 วันนะหรือประมาณ 3 ประมาณ 5 เดือนนะครับ3 55 ประมาณสัก 5 เดือนนะ กว่าจะกลับมา test นะครับ แล้วก็ cycle ปัจจุบันนะครับ นี้นะเนี่ยก็อยู่ใต้นะครับเส้น 100 weekly moving average นั้นเนี่ยใช้เวลาประมาณสัก 532 วันนะเรียกว่าอยู่ใต้เส้น 100 weekly moving average นั้นเนี่ยนานกว่า2 cycle ก่อนหน้านี้เลยนะครับ แล้วก็จนถึงตอนนี้นั้นเนี่ยอยู่เหนือนะครับที่เส้น 100 weekly moving average เนี่ยประมาณนะ ประมาณ สัก 98 วันมาแล้วนะครับ ดังนั้นนั้นเนี่ย 98 วันนั้นเนี่ยถ้าเทียบกับ cycle ในปี 2015 เนี่ยก็อยู่เหนือเส้น 100 weekly moving average นะครับนานกว่า cycle ในปี 2015 2016 อยู่นะ แต่ก็ยังอยู่ต่ำนะครับกว่า cycle ในปี 2019 อยู่นะครับ เรียกว่าระยะเวลาที่อยู่เหนือเส้น 100 weekly moving average ตอนนี้นั้นเนี่ยอยู่ระหว่างนะครับใน cycle ปี 2015 และก็ 2019 อยู่นะครับ ดังนั้นถ้าเกิดตัว Bitcoin เนี่ยอยู่เหนือเส้น 100 weekly moving average นะครับ จนกว่าจะกลับมา test เนี่ยเหมือนกับ cycle ก่อนหน้านี้ก็หรือประมาณ 154 วันนั้นเนี่ยนั่นหมายถึงว่า Bitcoin นะครับจะอยู่ จะอาจจะลงอาจจะกลับลงมา test ที่เส้น 100 weekly moving average นั้นเนี่ยประมาณสักช่วงวันที่ 18 เดือนมีนาคมนะครับ ซึ่ง เดือน 18 เดือนมีนาคมนั้นเนี่ยก็ตรงก็จะเป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างที่จะใกล้เคียงนะครับกับช่วงเวลาที่เฟดนั้นเนี่ยจะมีการที่ตลาดคาดการณ์ว่าเฟดจะมีการลดดอกเบี้ยนะครับในช่วงวันที่ 20 เดือนมีนาคมด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราดูข้อมูลตามสถิตินะในช่วงที่เฟดมีการลดดอกเบี้ยนั้นเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่ราคา Bitcoin ย่อตัวต่ำลงมาด้วยนะครับ อย่างที่เกิดขึ้นในช่วง cycle ปี 2019 นะครับจะสังเกตเห็นนะเส้นสีน้ำเงินก็คือตัว Fund Fed Rate นะครับในช่วงที่เฟดนั้นเนี่ยมีการลดดอกเบี้ยเนี่ยราคา Bitcoin เนี่ยก็ย่อตัวต่ำลงมาด้วยนะครับแล้วก็ต่ำลงมาจนกลับมา test ที่เส้น 100 weekly moving average เลยนะครับ ซึ่งเราจะสังเกตเห็นนะว่าผมเองนะเนี่ยส่วนตัวคิดว่านะถ้าเกิดเป็นลักษณะ soft landing นะเฟดนั้นเนี่ยไม่ได้มีการลดดอกเบี้ยอย่างรวดเร็วและก็รุนแรงนะเนี่ย worst case scenario ที่เราจะเห็นได้นะเนี่ยอาจจะเห็นนะว่า Bitcoin เนี่ยอาจจะมาแตะนะที่เส้น 100 weekly moving average ก็เป็นได้นะก็คืออาจจะมาแตะที่จุดตรงนี้นะเหมือนที่เคยเกิดขึ้นในช่วงปี 2019 นะครับ จริงๆในปี 2016 ก็เนี่ย Bitcoin ก็ลงมาแตะนะที่ เส้นสีชมพูนะก็คือเส้น 100 weekly moving average นะครับดังนั้น cycle นี้เนี่ยผมคิดว่าถ้าเกิดเป็น soft landing นะ เฟดนั้นเนี่ยค่อยๆลดดอกเบี้ยนะครับเราอาจจะเห็นว่า Bitcoin เนี่ยอาจจะมีการย่อตัวต่ำลงมานะครับ แตะนะที่ เส้น 100 weekly moving average ก็เป็นได้นะปัจจุบันนั้นเนี่ยที่เส้น 100 weekly moving average นั้นเนี่ยราคาอยู่ Bitcoin อยู่ที่ประมาณสัก 28,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ BTC นะครับแต่ว่าถ้าราคา Bitcoin ยังพุ่งขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยแน่นอนเส้น 100 weekly moving average นั้นเนี่ยก็มีโอกาสที่จะชันขึ้นไปได้เรื่อยๆเหมือนกันนะครับแต่ในกรณีถ้าเป็น hard landing นั้นเนี่ยสำหรับตัว Bitcoin เราไม่ได้มีข้อมูลที่เยอะนะครับในอดีตที่ผ่านมานะครับเทียบกับตัว Fund Fed Rate นะครับแต่ว่าในกรณีถ้าเป็น hard landing นั้นเนี่ยเราอาจจะได้เห็น scenario แบบนี้เกิดขึ้นก็ได้นะครับซึ่งหลุดนะเส้น 100 weekly moving average ลงมาเลยนะครับซึ่งก็คือเกิดขึ้นในช่วงเดือนมีนาคมปี 2020 นะที่เฟดนั้นเนี่ยมีการลดดอกเบี้ยอย่างรุนแรงและรวดเร็วเลยนะเพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยเกิดโควิดนะครับแล้วก็ที่เส้นตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดเราจะ เทียบนะกับตัว indicator logarithm growth ตัว logarithm regression rainbow เนี่ย Bitcoin ลงมาแตะนะที่เส้นที่ 2 นับจากข้างล่างตรงนี้เลยนะดังนั้นครั้งนี้นั้นเนี่ยถ้าเกิด ทำซ้ำนะเราอาจจะเห็นนะ Bitcoin เนี่ยหลุดนะที่เส้น 100 weekly moving average ตรงนี้นะครับ แล้วก็อาจจะมาแตะนะที่ระดับที่ตรงนี้เลยนะ ที่เส้นข้างล่างตรงนี้เลยนะครับปัจจุบันนั้นเนี่ยที่เส้นข้างล่างนะถ้าเราจะขีดเส้น ยาวต่อไปนั้นเนี่ยก็ จะสังเกตเห็นว่าที่เส้นนี้เนี่ยราคา Bitcoin ก็จะมาอยู่ที่ประมาณ 20,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ BTC เลยนะครับในช่วงประมาณสัก เดือนมีนาคมเมษายนนะครับในช่วงที่เฟดนั้นเนี่ยจะมีการลดดอกเบี้ยนะครับนั่นก็เป็น scenario ต่างๆนะครับที่อาจจะเกิดขึ้นนะอาจจะไม่เกิดแบบนี้ก็เป็นได้นะครับผมก็ ไม่สามารถที่จะรู้อนาคตล่วงหน้าได้นะ ก็ดูนะครับจากข้อมูลที่เคยเกิดขึ้นในอดีตที่ผ่านมานะครับอาจจะดีกว่านั้นนะ Bitcoin อาจจะไม่หลุดนะครับมา ที่ เส้น 100 weekly moving average ก็เป็นได้ก็ได้เลยนะครับอาจจะหลุดมาถึงแค่เส้น 8 weekly moving average แล้วก็มาแตะที่เส้นประมาณ 20 weekly moving average นะครับที่ระดับประมาณ 35,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ BTC นะครับ นั่นก็คือ pattern นะครับที่เคยเกิดขึ้นนะครับในอดีตที่ผ่านมานะ แต่ว่าถ้าเกิดเราจะดูอีก pattern หนึ่งนะเราสังเกตเห็นว่าในอดีตที่ผ่านมานั้นเนี่ยก่อนที่ Bitcoin จะเข้าสู่ bull run ที่แท้จริงนั้นเนี่ยเราสังเกตเห็นนะว่าในปี 2016 เองนะเราสังเกตเห็นว่าเกิด Double Bottom เกิดขึ้นนะครับก่อนที่ Bitcoin จะวิ่งขึ้นไปนะครับส่วนในปี 2019 เนี่ยเราสังเกตเห็นนะว่าเกิด Higher Low นะครับทำจุดสูงสุดที่สูงขึ้นนะ เกือบจะเป็น Double Bottom เหมือนกันนะครับแล้วก็การทำจุดสูงสุดที่สูงขึ้นนั้นเนี่ยเกิดขึ้นนะในช่วงกระบวนการที่เฟดนั้นเนี่ยมีการ ลดดอกเบี้ยลงมาด้วยนะครั้งนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะคล้ายนะกับช่วงนี้เหมือนกันนะที่เราอยู่ในช่วงที่ปีนี้เฟดนะ ตลาดมองว่าอาจจะมีการลดดอกเบี้ยก็เป็นได้นะเราอาจจะได้เห็นภาพแบบนี้นะแต่ว่าจะเป็น soft landing หรือ hard landing อย่างที่ผม พูดไปก่อนหน้านี้เนี่ยก็ ต้องมาคอยดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ แต่สำหรับภาพใหญ่นะของตัว Bitcoin นั้นเนี่ยไม่ว่าในระยะสั้นนั้นเนี่ยอาจจะมีการวิ่งขึ้นนะครับหรือลงของตัวราคา Bitcoin อยู่บ้างนะครับแต่ว่าเราสังเกตเห็นนะว่าจุด ลูกศรสีเหลืองนะครับที่ผมชี้ตรงนี้เนี่ยก็คือ เป็นปีนะครับที่ Bitcoin halving นะครับหนึ่งแท่งเทียนตรงนี้เนี่ยนั้นเนี่ย เท่ากับ 1 ปีนะครับดังนั้นจะสังเกตเห็นนะว่า ในปีที่เป็นปี halving นั้นเนี่ยตัว Bitcoin นั้นเนี่ยจะเปิดนะครับเรียกว่าเปิดในช่วง ราคานะครับที่ปิดนะครับใน ปีก่อนหน้านี้เลยนะแล้วก็พุ่งสูงขึ้นไปนะครับกว่า ปีก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็ พุ่งสูงขึ้นไปนะครับปิดอยู่เหนือ ปีที่เป็นปี bear market ด้วยนะอย่างเช่นที่เคยเกิดขึ้นในช่วงปี 2016 นะครับจะสังเกตเห็นว่า ในช่วง Bitcoin halving ในปี 2016 ก็เนี่ย ปิดปลายปีเนี่ย เรียกว่าใครที่ติดดอยอยู่ในช่วงปีที่เป็น bear market เนี่ยก็เรียกว่าหลุดดอยเลยนะครับ ในปี 2020 เหมือนกันนะ ปิดแท่งเทียนนะครับอยู่เหนือปีที่เป็นปี bear market ด้วยนะครับ ปีนี้เองนั้นเนี่ยเราก็มาลุ้นกันนะว่า Bitcoin จะทำซ้ำหรือเปล่านะเหมือนกับ cycle ก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็เราสังเกตเห็นว่า 1 ปีหลังจากที่ Bitcoin halving นั้นเนี่ยก็จะเป็นปีที่ยังเขียวอยู่นะครับ แต่ว่าในระหว่างทางแน่นอนในระยะสั้นเราอาจจะเห็น นะครับการวิ่งขึ้นลงนะของตัว Bitcoin อยู่บ้างนะครับ โอเคนะก็เป็นข้อมูลนะที่ผมอยากจะมาแชร์เพื่อนฟังวันนี้ครับสำหรับค่า Bitcoin Fear and Greed Index นะตอนที่ผมทำคลิปอยู่นี้นะเนี่ยอยู่ที่ระดับประมาณ 52 นะ เรียกว่าเรา อยู่ที่ระดับ neutral นะครับ เป็นครั้งแรกนะวันนี้ที่ในรอบหลายเดือนที่ผ่านมาที่กลับมาที่ระดับ neutral ย่อตัวต่ำลงมาที่ระดับนี้เลยนะซึ่งระดับนี้เนี่ย เราเคยเห็นมาตั้งแต่ช่วงปลายปีนะครับ 2023 ในช่วงที่แต่ว่าเป็นช่วงที่เป็น ขาขึ้นนะครับ แต่ในขาที่ลงมาเนี่ยเราเคยเห็นตรงนี้เนี่ยอยู่ช่วงประมาณ กลางปีนะ 2023 นะ สำหรับค่า Bitcoin Fear and Greed Index สำหรับข้อมูลอื่นๆผมไม่แน่ใจว่าที่ ตัว S&P 500 เป็นบวกนะครับนะแต่เป็นบวกอยู่ สำหรับข้อมูลทางด้านเศรษฐกิจที่น่าจับตามองในช่วงสัปดาห์นี้นะเนี่ย ที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยจะมีตัวเลขทางเศรษฐกิจนะครับที่จะออกมานั้นเนี่ยก็น่าจะเป็นในเรื่องของ ตัวเลข การ Initial Job Claim Rate นะครับที่จะมีการประกาศในช่วงวันที่ 18 นะ นี่ก็เป็นตัวเลขที่น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะครับซึ่งก็จะเชื่อมโยงไปจนถึง Unemployment Rate นะที่ จะมีการประกาศในช่วง เข้าใจว่าต้นเดือนกุมภาพันธ์นะครับ หลังจากที่เฟดนั้นเนี่ยจะมีการประชุมนะครับ ครั้งแรกของปีนี้นะในช่วงประมาณวันที่ 31 นะครับเดือนนี้นะครับเดือนมกราคมนี้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้คงมีข้อมูลมาแชร์เพื่อนๆฟังเท่านี้ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยด้วยนะครับสำหรับเพื่อนคนไหนที่อยากจะสมัครเป็นผู้สนับสนุนช่องก็สามารถกดสมัครนะเป็นผู้สนับสนุนช่องได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับสำหรับคลิปนี้มีข้อมูลมาแชร์เท่านี้ครับสวัสดีครับ